เอาวะ
สวัสดีครับ
อ้าว
พบกับเรานะครับ
สวัสดีครับมาพบกับเรานะคะมาช่องพายแซมชาติขวัญเมืองนะครับ
ครับแล้วช่องอะไรครับ
และช่องอะไรของโกย
ช่องพายหนุ่มเสครับ
ครับ
ครับวันนี้มาทำไมครับวันนี้
นู่น
มาทำอะไรครับ
งานครับ
นะ
มาแห่งานครับ
แห่งานอะไรครับ
อยู่ทุ่งวังครับ
บ้านทุ่งวังนะครับ วันนี้มากับหมูเบรนนะครับ
วันนี้มา
วันหยุดนะครับ
อยากมาด้วยใช่ไหมครับโอ้
ครับ
เติมพลังแล้วนะครับตอนนี้
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
เพราะว่า ตอนเช้ายังไม่โอ๊ย
น้ำเต้าหู้นะ
อันนี้ ไปซื้อเขานะคะแต่ว่าเขาไม่ขายนะคะวันนี้ เขา
วันนี้น่าจะได้ยินว่าน่า
ทำโรงทาน
จะช้างจะเยอะนะครับ วันนี้ แต่เวลาเยอะขนาดไหนต้องรอ
เดี๋ยวเรา
ติดตามนะครับ
พาหมูแบรนเข้าไปในวัดก่อนนะคะ
ไปหมูเบรน
เผื่อว่าจะเจออะไรนะครับ
เจอลงทาน
เพราะว่าเช้านี้ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ <laughs> หิวแล้ว เนี่ยลองท้องน้ำเต้าหู้นะน้ำเต้าหู้ว่าจะไปซื้อนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำโรงทานนะคะก็เลย ให้หมูแบรนด์มาก่อนนะคะลองท้องก่อน นี่จะเป็น วัดอะไรครับ
ก็ได้เรือ
วัดโนนสูงทุ่งสว่างนะคะบ้านทุ่งหวังอย่าไปปีนลูกไป ขึ้นไป
แล้วแม่มันจะตกละ
ปูขึ้นไปแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปข้างในวัดกันก่อนนะคะไปดูว่ามีโรงทานหรือมี อาหารรองท้องเช้าหรือเปล่านะคะ ก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัดแล้วนะคะ นี่เราไปสังเกตเห็นอะไรนะคะ
ไม่เคย
น่าจะเป็นเกยขึ้นช้างนะหมูแบนขึ้นไปทดสอบดูสิลูก กล้าขึ้นไหม โอ้ตกแต่งสวยงามมากเลยนะคะ เป็นไดล้อมรอบ อ้าวแล้วก็เทียบลงมา <laughs> โอ้เหมาะมากนะคะสวยมากเลยนะคะ นี่ ดูทางขึ้นก็สวยนะคะ มาลงมาลงมามา เออ <laughs> ทดสอบทดสอบ ป่ะ
ไม่ให้อยากเล่นบ้าง
เป็นอะไรเขายังไม่เปิดนี่
มาไปดูหน่อย
ที่วัดก็จะมีนี่การสอยดาวด้วยนะคะ
มาขอดูหน่อย
เอ๊ะมา
มาขอลองดูก่อนได้ไหมทดสอบดูเฉยๆทดสอบลงเฉยๆแม่ ให้มันดู
แต่ปู่ไม่รู้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะตอนนี้
มันสิ ให้ทดสอบลงไหมแม่
ไปเราไปนู่นดีกว่ามาเดี๋ยวเขาไปหาเครื่องเส้นก่อน ตอนนี้เราก็ไป ที่โรงครัวเราก็ได้อาหารมาแล้วครับหมูแบรนด์ ได้อะไรครับ
อะไรเนี่ย
หมดไปกี่ถ้วยแล้ว โอ้หนึ่งสอง
แบบ
ครับ
งานนี้มากินโดยเฉพาะนะครับ
ข้าวต้มครับเช้า
ข้าวต้มเช้านะคะวันนี้ พวกเขาไปเตลิดไปตรงไหน
ขอมีเจ้าภาพครับ
โอ้เขามีเจ้าภาพ
ของเขาไปแห่กฐินเด ของเรางะช้างพระครับ
อ๋อ โอ
<laughs> จังหวัด้
<laughs> ช้างวัด
ของเขามีเจ้าภาพกฐินนะคะของเรา
จังหวัด
ช้างวัดนะคะช้างมาหลายเชือกนะคะแต่ เชือกอื่นๆทีมงานอื่นที่มีเจ้าภาพนะคะ ของเรางานวัดนะครับ
ของเรางานช่วยครับงานช่วย
สองเชือก พ่อลูกงานบุญนะคะวันนี้
วันนี้บุญเต็มๆครับ
มารับบุญนะครับวันนี้
วันนี้เอาบุญ
ไม่มีค่าตัวนะคะวันนี้ เอาบุญโดยตรง
วันต่อไปค่อยเอาตังค์ครับ
<laughs> โอ้หมูแบรนด์ไม่คุยนะครับ
เข้ากล้องหน่อยอาหมู
มองกล้องนะครับไหน
เข้ากล้องหน่อยดิโอ้ยเร็วเลยโอ้
เอาตักสิ
ไหนทักทายหน่อยทักทาย
เหงื่อแตก
FC หน่อย
เหงื่อแตกแล้ว
สวัสดีครับ FC ยัง
สวัสดีครับ
กินก่อนนะครับ
ขอกินก่อนนะครับ
หันไปแป๊บเดียว สำหรับเจ้าหมูแบนนะครับ
แล้วใส่ทำไม
หมดไปสองถ้วย
เรื่องงานเรื่องเล็กนะครับแต่เรื่องกินเรื่องใหญ่นะครับ
เอาเติมแล้วเติมอีกนะ เดี๋ยวเรารับทานอาหารกันก่อนนะคะ เดี๋ยวจะได้แต่งองค์ทรงเครื่องช้างนะคะ
รอเส้นครับรอเส้น
โอ้รอเครื่องเส้นอีกนะคะตอนนี้
ตอนนี้กำลังไปหาเครื่องมาให้อยู่ เส้นไหว้
เราให้ควานช้างลองท้องก่อนนะคะ ขณะที่เรา
วันนี้นะปัน
ได้รับประทาน
ไปในมหันชวนเนาะ
ลองท้องไปแล้วนะคะเมื่อกี้ข้าวต้มนะคะตอนนี้เครื่องเส้นก็มาแล้วนะคะ
งานอันนี้ก็เลยมหันชวนนะคันไปบางทีนะนี่ช่วยงานเอาให้ตีนังไม่ใช่
นะคะ ควานทั้งสามก็มาเส้นประกำก่อนนะคะ ควานหมูแบรนด์ด้วยนะคะ
กระโดนครับกระโดน
หมูก็ <laughs> หลังจากที่ ลองท้องข้าวต้มไปสองถ้วยแล้วนะคะ เราจะมาช่วยคุณพ่อกับคุณปู่เส้นประกำนะ
สำรองไว้แล้วสอง
<laughs> เดี๋ยวก็จะไปลุยโรงทานต่อข้างในนะคะโรงทานวันนี้ได้ข่าวว่าเยอะนะคะ ตอนนี้ช้างเราก็จะประจำการอยู่ที่วัดเลยนะคะ ว่าเราเป็นช้างวัดนะคะวันนี้ ส่วนทีมงานอื่นวันนี้มีเจ้าภาพกฐินนะคะจ้างมานะคะ อางาช่วยถือ ขวดแล้ว
เฮ้ยยก เฮ้ย
นั่งดีๆเห็นก็นั่งนั่นน่ะ
เออ หันมาเนี่ย
นั่งสวยๆพับเพียบวะเนาะ
นั่งยังไงนั่งยังไง นั่งยังไงน่ะ
อ้าวปู่ฝึกนะครับ
ดูไหมน่ะ
นี่ทั้งวันนี่
กินข้าวต้มเปลืองเฉยๆตัวนี้
เออ <laughs> ทำปากสวยๆหน่อยวะ
ปิดไว้หน่อยปากน่ะ
<laughs>
อ่ะสาธุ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 เด้อขอบกรรมชวนกรรมไม่ได้ชวนมาสุขชวนมาหนุชวนมาปลามาแก้วมานุ่ย
ตอนนี้แดดเริ่มออกแล้วนะคะ
มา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 เตอมาเจียงบัวเจียงกำลงเจียงโอ้ยเนี่ยนุทำกรรมเมื่อทำกรรมหลวงกรรมสุกรรมแส่ตั้งจะที่จะฐานตั้งจะบ้านจะเมืองจะป่าเจ้าเขาเจ้าน้องกองบึง ตา จ่าเสาะตกตังเวียงโอ้ยไงเนี่ยคนเจ้าอยู่ตันไรมาช่วยการลูกตาเด้อเนี่ยโมดมสมพรเด้อโมรุมานุโมทนาเด้อนุทำการตรวจกรรมเมื่อจะถือสาราทุตคนเจ้าเด้อไงเนี่ย บดินรวยบกอดไอ้เกิดกลัวกี่แต่ไอ้จอนนุเทา ยาบ่บื้น
อากาจริง
ก็เข้าใจว่ากันนังจำก็คือนายดูนพุทธ
ในจากายุ่งๆไงนี่
นุเทาประกำ จากาเด้อเอาอุดมสมพรก่อนเจ้าเด้อลูกเทาเอ้ยย้อนถือสาราโทษก่อนเจ้าเด้อก่อนเจ้าคออโหสินังเด้อพอไปช่วยนะว่าอยู่แล้วนะปัจเจลักตะกวางไงก็เลยแซนนะบืนลูกเทาเอ้ย
วันนี้คือไก่คือมีปัญหานะคะ
อ่ะ
วันนี้ ไก่ที่เขาเตรียมไว้ให้คือ
เด้ อทำกรรมตรวจประกรรมเนี่ยตรวจมอสุกตรวจมอหมี่ตรวจมอปลามอแก้วมอนุ้ย
ปาดคอมานะคะเราก็เส้นไม่ได้นะคะเพราะว่า
มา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 เตอมอเจียงบัวเจียงกำลัวเจียงตะมอสดับมอเสดียงตะมอมะมอจ่าตั้งประกำหลวงประกำสุประกำแต่ตั้งยตีจุดฐาน
เราไม่นิยมใช้นะคะไก่ที่ปาดคอก็เลยไม่ได้ ใช้ไก่นะคะจะให้หาใหม่ก็ อาจจะสายอีกนะคะ
ตั้งเจ้าบ้านเจ้าเมืองตาจ่าสระจ่าแสรสระตังเวียงเอ้ยเจิญเด้อตาโอ้ยโมปะโมปะซาโมปิญญพลโมรุมานุโมทนาบอนนังกูนังเจ้า
ก็ต้องเส้นก่อนนะคะ
นุตาประกำตรวจประกำให้ก็ได้ไงเนี่ย
ควานของเราช่วยด้วยนะครับควานหมูแบรนด์
ช่วย เกิดกลัวแต่ไอ้แซ่นะบื้นก็ย้อนถือสาลาทศวันเจ้าได้อยู่ใน เออเนี่ยนุตาประกำตรวจประกำเมื่อเนี่ยตรวจมาสุกตรวจมาหมี่มาปลามาแก้วมานุย มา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 เตอมาเจียงบัวเจียงกำลัวเจียงตะมอสดับมอสเดียงตะมอมะมาจ้าตั้งประกำหลวงกำสุประกำแซ่ ตั้งจะตีจะฐานตั้งจะบ้านจะเมืองจะป่าจะเขาจะนองกองบึงตาจะเสาะ เสาะตรงเวียงนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่นานาจักรบริเวณตรงนี้กันชื่อเจ้าตาโอ้ย โมพระโมปสานังโกนังเจ้าโมปิญญพอเลยกูนะเจ้าเตือนนาทุกบ้านจุ่มความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อ เธอกากสำเร็จรุ่ร่วงโดยดีเด้ออย่าแม่ย้อนเกิดดิ้งก็เนี่ยก็ล่างวางไม่ลงเฮ้ยต้องประกับตัวประกำให้ก็ได้
ตั้งใจมองมากนะคะหมูแบรนด์ของเรา
เสียแม่ดูแลอุปถัมภ์กับชูควันเจ้าเอาเวียว่างานสำเร็จสำเร็จสำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยว่า
เส้นก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ทำการเส้นเสร็จแล้วนะคะ
ได้ ไปตาม
หมูแบรนด์กับคุณพ่อก็จะไปส่งทางปู่ย่าตายายนะคะ รองานแบรนด์ด้วย
นะ
ไปพูดตามพ่อเด้อ
สาธุคุณทอไม่เท่านึงคุณมันตรวจก็ได้เนี่ยต้องประกาศตัวประกำเนี่ยตัวตับตีเตหงเตหาตี ต้องอีจาบึ้งกับจืนอีจากบเนเด้อแล้วก็จืนเละบะย้อนลูกแซมไซลูกศิษย์ลูกหาที่เขาบึ้นจูน้ำดื้อเนเด้อ งา
ไป
เจอเรายิงเอาเตด้วยเนเด้อก็บนบนเปียขึ้นความพระเจ้าว่าเจ้าตั้งเกิดมา ในโอ้ย
นี่ก็ถือว่า เสร็จพิธีของช้างนะคะการเส้นวันนี้นะคะ
การเส้น ประกำนะครับ ของเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ
แล้วก็ เหลือแค่เตรียมพร้อม
เตรียมแล้วครับไม่ใช่ยังเตรียมพร้อม
ช้างโอ้ คือแต่งตัวบนรถอีกใช่ไหมคะ
ครับ
หุ่นเอาอีกแล้วครับหมูเบรนเรา
อุ้ย อะไรงบที่เลย
เอาอีกแล้วครับ
อะไรงบที่เลย
เขาต้มเมื่อเช้าเขาต้มมานั่นนะคะนี่เขาต้มมัดอีกแล้ว
แพ้ทำไงอ่ะ
เอา อย่างนั้นแหละแกะออก ยังไม่อยู่นะครับ กะว่าไม่เก็บทองไม่กินลงทานข้างในใช่ไหม
เอฟ
นี่คืออยู่มานาวะ
เก็บ ยังจะเก็บอีกนะคะ
ตลอดไอ้
นู่น เอาข้าวต้มต่ออีกแล้ว โรงทานก็จะเก็บท้องเองนะคะ เอาเก็บถ้วยใส่ถาดแล้วพ่อ อากา
แล้วพวงมาลัยน้อยจะเกียร์แล้ว
เนี่ยอากาซะด้วยด้วย
กระเล็ดไอ้สรุปของรถดี
ได้บ่
นะน้ำปลาใส่ถุงเอาอีกแล้ว
เอา ไหนของเราน่ะ
หมูแบรนด์เราไปเอาปลาอีกแล้วครับชิมปลาอีกแล้ว
เนี่ยเอาบ่
เนี่ยด้วยกิโลอังตัวมันเอามวย
ในเล็บนี่ก็สะทุกในเล็บ
ไอ้ที่ตัวอัง
อร่อยอยู่
ให้จีวางานตัวดิมันกี่เอ
ฮะ
เอียงตัวตีมา
มาตังคนเลย ตังคนเลย
เอาเก็บทุกอย่างนะครับเดี๋ยวเราให้หมูแบรนด์เรา
นี่ใครเลือกเอาเลยครับในถุง
ทานก่อน
ตัวเล็กตัวใหญ่ตัวจอยตัวผมเอาไป
เอาไปไว้ย่างนะครับ เดี๋ยวให้พี่เตยไปย่างให้กินเด้อวันนี้
ทำนา
ย่างไง
พีเตอร์ก็ไปเฮอยู่บ้านปุรินทุกวันนี้
งานตัวประเด็นเป็นไง
มันเอาเจ็ดโรงงานกับจุ๊บเลย
อ่ะฝากช่องให้หน่อยครับ
วันนี้งานดวงพรอยู่มุ้ยอ่ะตัวนี้
เดี๋ยวไว้ยิงเรือ
ก็อยู่งานกับเพชรหน่อย
เร็วๆครับ
ฝากติดตามในช่องของเรานะครับในช่องพายแซมต้นของเรานะครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้รีบมากเพราะว่ายังห่วงกินอยู่นะคะหมูแบรนด์เรา สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ